สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ เป็นเวลาตอนเย็นนะครับผม 17 นาฬิกานะครับ ผมจะต้องพาเจ้าโอเลี้ยงออกมาเดินเล่นเป็นประจำทุกๆวันนะครับผม เพราะว่าตอนเช้าผมไม่มีเวลาที่จะพาเขาไปเดินเล่นเลยนะฮะ ผมก็เลยต้องใช้เวลาตอนเย็นนะครับ พาเขามาเดินเล่นนะฮะ ที่สวนนะครับผม ก็เพราะว่าเพื่อปลดปล่อยพลังงานส่วนเกินของเขาออกนะครับผม เพราะเลี้ยงหมาพันธุ์นี้นะครับ ก็ต้อง มีเวลาให้เขาเยอะๆนะครับผมพาเขาเดินพาเขาวิ่งนะฮะจะได้ไม่เครียดนะครับผมอยู่แต่ในบ้านนะฮะสำหรับใครที่ เลี้ยงหมาแล้วไม่มีบริเวณบ้านไม่ค่อยมีนะครับผมก็ต้องอาศัยว่าตอนเย็นกับตอนเช้านะครับผมจะต้องพาเขามาเดินเล่น แต่ส่วนตัวผมนะครับ ตอนเช้าผมไม่มีเวลาที่จะพาเขามาเดินเล่นเลยนะครับ ผมต้องออกไปทำงานแต่เช้านะครับ ผมก็เลย เอาเป็นตอนเย็นแล้วกันครับผมพาเขาเดินเล่นแล้วก็ฝึกเขานิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการฝึกนะครับผมฝึกอะไรบ้างแต่ละวันนะฮะ ทบทวนอะไรบ้างนะครับผม เพื่อว่าลดความก้าวร้าวลงนะฮะลดความก้าวร้าวของเจ้าโอเลี้ยงลงนะครับ ตอนนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังแก้ไม่ได้นะครับ ก็คือเวลา โอเลี้ยงเจอเด็กหรือว่าเจอหมาด้วยกันนะครับผม เขายังเข้าไม่เป็นนะครับเขาจะพุ่งเข้าอย่างเดียวนะครับทำให้เด็กหรือหมาที่เจอเวลาเขาพุ่งเข้าเนี่ยจะวิ่งหนีนะฮะพอวิ่งเสร็จปุ๊บเขาก็จะไล่นะครับผมวิ่งไล่นะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแก้วิธีนี้นะครับ แล้วก็ผมถามครูฝึกไปหลายคนแล้วนะครับ ว่าให้ทำยังไงนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมสำหรับใครนะครับที่พาหมามา เดินเล่นสวนสาธารณะนะครับ เราต้องปฏิบัติตามกฎ ของชุมชนนะครับ ผมห้ามพาหมาเข้ามาขับถ่ายบริเวณนี้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ นี่ผมเตรียม ถุงมาสำหรับเก็บเจ้าโอเลี้ยงอยู่นะครับผม เราต้องมีความรับผิดชอบนิดนึงนะฮะเวลาเลี้ยงหมาอยู่กับชุมชนนะครับผม พามาเล่นได้นะครับ แต่ต้องรักษาความสะอาดนิดนึงนะครับ ผมก็จะปล่อยเขาประมาณนี้นะครับ ให้เขาวิ่งเล่น ดมโน่นนี่นั่นไปเรื่อยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาฝึกแค่พื้นฐานนะครับ นั่งหมอบคอยนะครับผมแล้วก็เรียกมาหานะครับ นั่ง นั่งลง คอย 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 เสียงหมอบ ไม่ อันนี้ ไม่ ชิด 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 นั่ง ดีมากดี คอย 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 หมอบ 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 มาคอย คอย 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 นั่ง นั่ง คอยดีมากดีคอย คอย ชิด ชิดตรงนี้ตรงนี้ชิดชิดตรงนี้ ชิด ชิดนั่ง ดีมาก คอยคอย คอย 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 เสียงหมอบ เสียงหมอบ หมอบ เสียงคอย เสียงคอย เสียงนั่ง เสียงนั่ง นั่ง นั่ง เสียงนั่ง อย่าง นั่ง นั่ง คอย คอย ทำเป็นหูทวนเล็บทวนลมนะเองอ่ะ คอย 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 นะชิด ตรงนี้เดินตรงนี้ตรงนี้อ้อมตรงนี้ อ้อมมาอ้อมมาอ้อมชิด นั่ง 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 ชิด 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 นั่ง ดีมากดี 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 คอย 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 เดิน เดิน ชิด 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 ชิดไม่หยุด ชิด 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 ชิดไม่ ชิด ชิด นั่งลง นั่ง ดีมากดีดีขึ้นเดี๋ยวมานี่ มากดี เดินชิด ชิด ชิด เดินมาชิดไม่ ชิด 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 ชิดอ่ะ ช้าๆชิด ชิด ไม่ ชิด นั่งลง นั่ง ดีมากดี ดีมากโอเคไปพักได้พักเลย ก็โอเคนะครับทุกคน เป็นนั้นว่า วันนี้ผมก็จะ พาเขาทำกิจกรรมประมาณแค่นี้นะครับผม ก็ ถึงเวลาตอนเย็นผมก็จะพาเขามาเดินเล่นประมาณนี้นะฮะเดินเล่นก่อน ปล่อยเขาวิ่งอิสระนิดนึงนะครับผมแล้วก็ผมก็จะทำการฝึกเขา เดิน ในสายจูงนะครับพาเดินไปเดินมานะฮะแล้วก็ฝึก นั่งหมอบคอยนะครับแล้วก็ชิดนะฮะ เดินชิดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ